แดงเปิดรูปม้าเทียมเบี้ยคู่กลาง ขาวเปิดรูปม้าโยงซ้าย ขาวทิ่มเบี้ยจอ4ไปจอ5แดงใช้เบี้ยในกินออกมานะครับ แดงพยายามทำลายหน้าบ้านของฝั่งสีขาว ขาวทิ่มเบี้ยไล่เม็ด ขาวใช้โคนกิน2นะครับ กินแลกเบี้ยเม็ด สีขาวพยายามบุกหน้าดูนะครับ แต้มนี้นี่ฉุดขุนมาตากดนะครับ แต่สีแดงก็ไม่กลัวนะครับ ไม่หลบตากดด้วย เลือกที่จะเดินม้านะครับ สีขาวเตรียมซ้อนเรือครับ สีแดงหลบครับในจังหวะนี้สีแดงพยายามต่อม้าของสีขาวออกนะครับ เพราะว่าม้าของสีขาวนั้นมีตัวเดียวนะครับ สีขาวตัดสินใจกินครับ เท่ากับว่าตอนนี้ สีขาวไม่มีม้านะครับ แล้วบริเวณทางด้านขวามือ บริเวณเม็ดของสีขาวก็เป็นจุดอ่อนนะครับ ยอมแพ้ครับ
ถ้าผู้ชมไม่อยากพลาดสาระดีๆนะครับ ให้กดติดตามเพจโขกตะบันด้วยนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ